ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะครับ จากห่างหายกันไป 2 วัน พอดีว่าติดงานขนเหล็กนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ว่างช่วงนี้ วันนี้ว่างก็เลยมาลงวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ พระที่เก็บสะสมไว้ ชุดนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ วัดเกศไชโย และบางขุนพรหมนะครับ ก็จะมีแค่พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์เส้นด้าย ก็จะมีกุวังหน้าแจมมานะครับ ครับ วังหน้าก็จะเป็นพระหยกนะครับ ครับ ลองมาดูกันนะครับ ก็วันนี้เอามาดูกันเป็นพระที่เก็บสะสมไว้กว่า 30 กว่าปีนะครับ 30 กว่าปีนี่เก็บได้แค่ประมาณนี้นะครับ และพระผมทุกองค์ก็ตรวจสภาพพื้นองค์พระเนื้อแห้งแกร่งนะครับ มวลสารครบถูกต้อง พิมพ์ถูกต้องนะครับ ก็หลังก็จะเป็นรอยปูไตทุกองค์นะครับ แล้วก็ <coughs> รอยเข็มเจาะของมวลสารที่มันหลุดไปนะครับ ก็พระทุกองค์จะมีหลังจะเป็นรอยปินะครับ ตามสเต็ปของพระแท้ที่เขาเล่นสากลกันนะครับ แต่ก็มีเพิ่มเติมที่ผมได้ข่าวมาจาก <coughs> กำนันชูชาตินะครับ เป็นกำนันชูชาตินี่เขาเป็นเซียนพระระดับรุ่นพ่อนะครับ ก็แกเหมาพระขายไปเมื่อหลายปีที่แล้ว 200 กว่าล้านนะครับ ยกลังแกไปครับ เซียนทุกคนนะครับที่เล่นพระยุคเก่าๆนะครับ ก็สมัยนั้นเขาก็ไปหากำนันชูชาติกันนะครับ กำนันชูชาติ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านหน่อยนะครับ ก็กำนันชูชาติมากสัมพันธ์นะครับ ก็วิธีดูของเขาก็จะมีการดูพิมพ์ ดูสภาพพระนะครับ ว่าพิมพ์ตรง สภาพมวลสารใช่นะครับ รอยหนอนด้น รอยปูไตครับ รอยปิของพระนะครับ ที่เกิดจากการกด แล้วก็ขอบข้างพระนะครับ มีมวลสารหลุดที่เกิดจากการแกะจากการตัดนะครับ แล้วก็มาขั้นตอนสุดท้ายที่จะมาตรวจแคลเซียมของพระก็จะมาตรวจกันตรงที่ ใช้ขมิ้นนะครับใช้ขมิ้นเป็นขมิ้น ผงนะครับ เอาอย่างเป็นแคปซูลก็ได้หรือว่าจะเป็น ขมิ้นผงที่เขาทำสำเร็จรูปมาครับ ก็เอามาละลายน้ำนะครับเอาไม่พอไม่เข้มมากไม่จางมากเอาพอดีพอดีนะครับ ก็เอา เข็มนะครับเข็มหรือมีดคัตเตอร์นะครับ สะกิดเนื้อให้มันหลุดออกไปนะครับเนื้อนอกให้มันหลุดออกไป แล้วก็เอาขมิ้นแต้มดูนะครับ ท่านบอกว่า ถ้า <coughs> เกิดว่า ขมิ้นมัน เหลืองนะครับขมิ้นมันเหลืองก็ สรุปเป็นว่า พ <coughs> ระได้อายุนะครับ พระได้อายุแต่ถ้าเกิดว่าขมิ้นมันแดง ขมิ้นกับปูนมันไม่ถูกกันนะครับ ถ้าเป็นปูนใหม่ขมิ้นมันจะแดงนะครับแต่สมเด็จวัดระฆังนี้ สร้างมากว่า160ถึง170 ปีแล้วนะครับนับปัจจุบัน ก็จะเกิดเป็นแคลเซียมแคลไซต์นะครับ ขมิ้นก็ไม่สามารถจะทำเนื้อปูนเปลือกหอยให้มันเป็นสีแดงได้ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเราเช็ดออกง่าย ครับ ก็เราก็จำสูตรของเขามาทำนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งก็ต้อง ตรวจพิมพ์พระก่อนนะครับว่าพระถูกพิมพ์ไหม ครับสภาพความเก่ายุบย่นนะครับตรงไหม รอยปูไต่สวยไหมนะครับแล้วก็รอยเข็มเจาะสวยไหมรอยปินะครับ พระทุกองค์นะครับของสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาดูกันองค์นี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกดู ให้นะครับ อันนี้มันจะเป็น องค์นี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> พระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ก็เขาจะกดพิมพ์ด้านหน้านะครับข้างหลังก็แล้วแต่ว่าเขาจะใช้ ปูน แต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นปูนเปลือกหอยนะครับผสมผงพุทธคุณ ก็จะมี <coughs> มวลสารของท่านนะครับ ดินโป่งนะครับดินโป่งดินป่าแล้วก็มวลสารแล้วแต่ท่านจะเอามาผสมนะครับ ขี้ตะไคร่ไข่เสมา ตามที่ท่านไปธุดงค์มานะครับแล้วก็จะมี พระกุวัดกำแพงเพชรนะครับ พวกพระซุ้มกอพระนางพญาพระซุ้มกอนะครับประมาณพระซุ้มกอพระซุ้มกอและกุกำแพงเพชร ครับ ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพระกุกำแพงที่เขาไปเดินธุดงค์มานะครับก็มีมวลสารพุทธคุณนะครับ ครับแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ ก็อธิบายบางทีเราเล่นมานานก็จำไม่ค่อยได้นะครับว่ามันมีมวลสารอะไรมั่งแต่ก็รู้อยู่นะครับ ก็ดูสภาพข้างหลังนะครับ สภาพข้างหลังนี่พระสมเด็จทุกองค์นะครับท่านจะปั้นมาเป็นกลมๆนะครับ กดเข้าพิมพ์ไปนะครับกดเข้าแม่พิมพ์ไป ก็จะมีรอยนะครับ ดูนะครับสังเกตดูให้ดีๆนะครับ จะมีรอยนิ้วนะครับ รอยนิ้วนะครับตรงนี้นะครับตามนิ้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ กดลงไปปุ๊บพอได้แล้วนะครับ กดแน่นแล้วก็จะใช้ปาดนะครับ ปาดออกนะครับ จะใช้เป็นหินเป็นไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาจะทำนะครับก็ปาดออกไป ปาดออกไปก็จะเป็น ผงนะครับ เป็นมวลสารที่มันจะหลุดออกไปก็จะเป็นรอยเข็มนะครับรอยเข็มเจาะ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 นะครับ แล้วก็จะเป็นตามรอยปาดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรอยปูไตนะครับ วิ่งคู่กันเลยนะครับวิ่งคู่กัน วิ่งคู่กันไป คล้ายๆกับปูไตนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เซียนสมัยโบราณนะครับ รุ่นยุคพ่อยุคอะไรเนี่ยเขาจะดูขอบข้างเนี่ยนะครับขอบข้างนี้นะครับ ถ้ามีรอยปรินะครับปริของการกดพิมพ์พระนะครับ ก็ เขาก็จะจับมาดูกันนะครับแล้วก็จะมาพิจารณากันอีกทีนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ขอบข้างนะครับขอบข้างเขาตัดด้วยของมีคมคือเป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นไม้ไผ่ที่เหลาแบนนะครับตัดลงไปก็มวลสารโดนไม้นะครับมันก็จะหลุดออกไปนะครับเป็นรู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  นะครับ เป็นรูรูรู ครับ ก็ ส่วนใหญ่ <coughs> สมเด็จวัดระฆังเขาจะ ผสมมวลสารของ ปูนเปลือกหอยเยอะนะครับ อันนี้สภาพหน้านะครับสภาพหน้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เส้นซุ้มตรงนี้ นะครับเส้นซุ้มตรงที่มือผมจับเนี่ย มันจะนูนยกสูงนะครับนูนยกสูงแล้วมันก็จะลาดลงมานะครับลาดลงมาวนมาตรงนี้นะครับ วนมาทางนี้แล้วก็ลาดลงมาข้างล่างนี่นะครับ มันจะเป็นเหมือนกันทุกองค์นะครับสมเด็จวัดระฆัง ครับ ของชุดนี้ก็ ตรวจ ความเก่าตรวจพิมพ์ตรวจอะไรแล้ว ตอนนี้มีอยู่ประมาณ40กว่าองค์นะครับของผม ผมเช่ามาอยู่ประมาณเกือบพันองค์นะครับ เกือบพันองค์นะสภาพ ถูกต้องตรงทุกอย่างนะครับ แล้วก็เอามาตรวจขมิ้นดูอีกทีเพื่อความชัดเจนนะครับ ก็จาก เป็นพันนะครับเป็นพันองค์ ก็เหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับที่เก็บไว้ ครับสวยงามนะครับ เนี่ยสังเกตตรงนี้โน้นนะครับเป็นรอยนิ้วกดเลยนะครับ รอยนิ้วกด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  แล้วก็ กดปุ๊บ ความแน่นนะครับมันจะทำให้ตามซอกนะครับ ซอกตรงนี้ลึกบ้าง นูนบ้างนะครับซอกยกแร้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ จะไม่เสมอกันนะครับฐานชั้นที่2ก็จะเป็นสูงนะครับลาดต่ำลงมา แล้วก็สูงขึ้น แล้วก็ลาดต่ำลงมานะครับแล้วก็ตวัดขึ้นสูง ทุกองค์นะครับจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เพราะการ กดนะครับกดด้วยมือ ครับกดด้วยมือแล้วก็ปาดด้วยไม้ นะครับ ก็ หลายๆอย่างก็เอามารวมๆกันนะครับแต่ผมมั่นใจของผม40กว่าองค์นี้ก็ แท้นะครับผมมั่นใจผมว่าแท้ผ่านการตรวจขมิ้นมานะครับ ผ่านการตรวจขมิ้นมา ทุกองค์นะครับ ใครจะ เชื่อไม่เชื่อแต่ผมก็เชื่อนะครับ ครับก็มาดู อันนี้ก็จะเป็น พิมพ์วัดเกต ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนะครับ ก็มาดูเป็นพิมพ์วัดเกศไชโยนะครับ เกศไชโย องค์นี้เกศไชโยนะครับ7ชั้นน่าจะเป็นพิมพ์ C นะครับองค์นี้ พิมพ์ C กรอบกระจก แต่ส่วนใหญ่ถ้าคนอ่างทองเขาเล่นนะครับคนอ่างทองเป็นพระบ้านเขานะ พระบ้านเขาเขาจะเล่นแบบเนื้อออกคล้ายๆสบู่นะครับ เนื้อคล้ายๆสบู่ผสมผงพุทธคุณเยอะ ครับแล้วแต่ ตามความเป็นจริงแล้วนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยนี่จะสร้างก่อนสมเด็จวัดระฆังนะครับ สร้างก่อน ปี 2408 นะครับสร้างก่อน แต่ก่อนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่มั่นใจว่าสร้างก่อนแน่นอน ก็สร้างเก็บใส่กุนะครับ องค์นี้ก็สวย ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ ครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะมาดู องค์นี้ก็ <coughs> องค์นี้ก็จะแปลกตานะครับ องค์นี้ก็แปลกตา แปลกตาผมเชื่อมั่นนะครับว่าเพื่อนๆไม่ค่อยได้พบได้เจอกันนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้ เป็นทรงคล้ายๆกับ อาจารย์ท่านนะครับ คล้ายๆกับ สังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ เป็นพิมพ์วัดพับ แต่ไม่ใช่วัดพับนะครับ เป็นเนื้อ <coughs> หาของวัดระฆังนะครับ ดูมวลสารดูเนื้อแล้วเนื้อวัดระฆังแต่เป็นพิมพ์วัดพับนะครับหลังเบี้ย องค์นี้ผมเก็บมารู้สึกว่าผมจะได้มาเป็นองค์ที่3นะครับ ได้สมเด็จ ตอนแรกได้สมเด็จบางขุนพรหมมาก่อนนะครับ แล้วก็มาได้วัดเกตองค์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาได้องค์นี้ได้มาประมาณ20 กว่าปีนะครับไม่ถึง30 ปี20 กว่าปีนะครับ ครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ ถ้าใครเห็นเคยเห็นก็ช่วยทักบอกหน่อยนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะได้มา <coughs> ลงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ก็มีความรู้มีอะไร <coughs> เรารู้มาเล็กๆน้อยๆหรือรู้อะไรมากมาย ก็จะมาบอกเพื่อนๆให้ฟังกันนะครับ ก็ สำหรับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมผมก็มีประมาณ น่าจะ10 กว่าองค์นะครับ ครับเดี๋ยวบุญเอาบางขุนพรหมให้ดูนะครับ มาดูองค์เล็กก่อนนะครับสมเด็จบางขุนพรหม องค์นี้ <coughs> เป็นอกคุดเศียรบาทนะครับ อกคุดเศียรบาท <coughs> กุเจดีเล็ก ครับ องค์นี้เล็กกระทัดรัดนะครับผู้หญิงใส่ห้อยสวย พุทธคุณก็ <coughs> เหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับวันนี้ขอโทษทีนะครับวันนี้พอดีว่า ไปตากแดดมาจะเป็น คล้ายๆเป็นหวัดแดดนะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ ครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าใครจะดูพิมพ์ ไม่เป็นนะครับ ของสมเด็จบางขุนพรหมนี่เขาก็จะนี่นะครับ ขอบนะครับ ขอบวงท่านจะเล็กนะครับขอบวงท่านจะเล็กนะครับขอบข้างนี่ คือจะแน่นกว่า บาสมเด็จวัดระฆังนะครับก็จะมีเป็นปาดนะครับปาด ของบางขุนพรหมนะครับ ครับแต่สร้าง ยุคที่3นะครับ ยุคต้นก็ จะเป็นวัดเกศไชโยนะครับ พระ บ้านเกิดสมเด็จท่านนะครับ มายุคที่2ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมก็จะเป็นยุคที่3ผงพุทธคุณนี่ก็ใช้ของ สมเด็จโตนะครับ แต่ จะแก่ปูนนะครับ แก่ปูนท่านสร้างบรรจุกุไว้นะครับ เพิ่งแตกกุมาเมื่อปี 2500 นะครับ ก็จะมีกุใหม่กุเก่ากุเจดีเล็กนะครับ องค์นี้เป็นอกคุดเศียรบาท กุเจดีเล็กนะครับ ครับ สภาพก็สวยนะครับ งดงามตามแบบฉบับบางขุนพรหม ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ใหญ่พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพ ขี้กุนะครับคราบขี้กุ องค์นี้จะอยู่ประมาณ <coughs> ช่วงบนยอดกุนะครับ จะไม่ได้อยู่ในข้างล่าง ถ้าอยู่ในข้างล่างนี่คราบกุจะเยอะ แต่ข้างล่างนี่ก็มีนะครับ กุเป็นฟองเต้าหู้กุนะครับ กุคล้ายๆกับไขวัวนะครับ กุสีน้ำตาล คราบสีน้ำตาล ครับ บางขุนพรหมทุกองค์ต้องมีคราบสีน้ำตาลนะครับ ก็อาจจะ บางองค์ก็อาจจะแอ่นมั่งอะไรมั่งนะครับ แต่สมเด็จบางขุนพรหม ส่วนใหญ่จะบางนะครับ บางมีน้ำหนัก ครับ เพราะเป็นพระแก่ปูน ครับ เป็นพระแก่ปูนนะครับ ก็เคยมีประวัตินะครับ ประวัติพ่อค้าไม้นะครับ พ่อค้าไม้ที่อยุธยา บรรทุกไม้มาลงกรุงเทพนะครับ บรรทุกไม้มาลงกรุงเทพที่เขาเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่ 2,400 กว่านะครับ รถสมัยนั้น พวกเบรกพวกอะไรก็จะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> พ่อค้าไม้เขาก็ขนไม้มา เอามาลง <coughs> กรุงเทพนะครับ ฝนตกช่วงนั้นถนนลื่นนะครับ วิ่งมาด้วยความเร็วรถคว่ำ ลงไปนะครับ บิดเลยนะครับ คัสซีไม้ ทับรถยับเยินนะครับ คนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมา ก็คิดว่าตายแน่นอนแล้ว เป็นไทยมุงนะครับ ก็มุงมาลุมดูกัน ครับ ปรากฏว่าคนขับรถ คานออกมานะครับ คานออกมาจากรถ ผู้คนก็แตกตื่นกันว่า ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่เป็นอะไร ครับ ก็มีนักข่าวนักอะไรไปนะครับ เมื่อปี 2400 90 กว่านะครับ ครับ <coughs> ก็ไปสัมภาษณ์กัน <coughs> คนขับรถเขาก็บอกว่า ช่วงรถจะเสียหลักนะครับช่วงรถจะเสียหลักกำลังจะลื่นคือเอารถไม่อยู่แล้วนะครับ เขาก็กำสมเด็จบางขุนพรหมไว้ กำสมเด็จไม่จำพศผิดครับ 2514ครับ จำพศผิด 2514 นะครับ กำสมเด็จบางขุนพรหมไว้ก็นึกถึงสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีนะครับรอดมาอย่างปาฏิหาริย์นะครับ ครับ นักข่าวมาลงพาด <coughs> หัวหนังสือพิมพ์ ตั้งแต่นั้นก็ สมเด็จบางพรหมก็ดังมาเรื่อยนะครับสส ประชาธิปัตย์นะครับ โดนยิงที่บางกระบัว ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับแต่จำชื่อได้นั่นแหละครับแต่ไปเอ่ยชื่อท่านก็ไม่ดี ครับ โดนยิงนะครับตอนช่วงหาเสียง ช่วงวัดคลัดนะครับวัดคลัด วัดพระประแดงสมุทรปราการ โดนพวกดักยิงนะครับ ยิงไป3 นัด ไม่เข้าเลยนะครับ เป็นรอยเขียวจ้ำ แต่คนที่มายืนหาเสียงอยู่ด้วยก็ นะครับ โดนบาดเจ็บกันไปนะครับ สมัยก่อนนี้ พุทธคุณพระนะครับใจเราต้องนับถือให้จริง ครับ เหมือนหลวงปู่ทวดนะครับ ขนาดของปลอมยัง แค <coughs> ล้วคลาดปลอดภัยเลยนะครับ ห้อยสมเด็จโตหลวงปู่ทวด ไม่ตายโหงนะครับ สมเด็จในประเทศไทยนี้ก็ที่เด่นๆสุดก็ จะมี วัดระฆังนะครับ วัดเกศไชโยบางขุนพรหม ที่เป็นมาตรฐานนั่นนะครับเป็นมาตรฐาน ใครจะ <coughs> มาล้ม สมเด็จ3 วัดนี้ก็ล้มยากนะครับล้มไม่ลง ให้มี <coughs> พระที่ไหนสวยๆมาก็ ล้มไม่ลงหรอกครับ ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาให้ดู พระนะครับเขาเรียกว่า พระทุบนะครับ ทุบด้วยตะกั่วถ้ำชา ครับ องค์นี้ จะเป็นยุคก่อน <coughs> สมเด็จ ครับก่อนสมเด็จสร้างเนื้อผงนะครับ สมัยนั้น ที่รู้ประวัติมาก็สมเด็จก็อายุประมาณ40กว่านะครับ คือสำเร็จอรหันต์แล้วนะครับ ก็สมัยก่อนนี้ ประเทศเราก็ค้าขายกับประเทศจีนนะครับ เรือจีนก็ล่องมาก็ <coughs> จะมีชาจีนนะครับชาจีนใส่ตะกูใส่เป็นกล่องมานะครับ คนโบราณเขาเรียกกล่องชาว่าเป็นถ้ำชานะครับถ้ำชาก็จะใช้ตะกั่ว นะครับตะกั่วแล้วก็ สมเด็จก็ฉันชาหมดแล้วนะครับฉันชาหมดแล้วก็ เลย นำตะกั่วนะครับ นำตะกั่วมา ทุบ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 รวมกันนะครับ ตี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 รวมกันแล้วก็ ตีกดใส่พิมพ์นะครับ ก็สมัยก่อนเขา แกะพิมพ์กันเองนะครับชาวบ้าน ตีมาเป็นพระตะกั่วหาดูยากนะครับสมเด็จตะกั่ว ครับ เพื่อนดูว่า สนิม นะครับสนิมของตะกั่ว มันทำเก๊ไม่ได้นะครับ สนิมของตะกั่ว สนิมขาวสนิมแดงนะครับขึ้น <coughs> พอรู้ถึงยุคเลยนะครับ ครับ สมเด็จ ถ้ำชานี่จะมี ทั้งหนาทั้งบางนะครับแล้วแต่ว่า สมเด็จโตท่านจะตีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูองค์หนาอีกองค์นะครับ ครับ องค์นี้ก็ จะหนาหน่อย ครับองค์นี้ก็จะหนาหน่อยนะครับแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นคนละแม่พิมพ์นะครับ น่าจะเป็นคนละแม่พิมพ์แต่ตะกั่วน่าจะเป็นยุค หลังจากองค์ที่แล้วนะครับน่าจะเป็น ยุคหลังๆครับแต่สมเด็จโตท่านสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา องค์นี้มาให้ดูนะองค์นะครับ <coughs> องค์นี้ก็ จะเป็นพระนะครับ เป็นพระหยกพม่า หยกพม่าแต่ก็ บอก เพื่อนๆเลยนะครับองค์นี้ผมไม่แน่ใจไม่รู้จริงๆว่า สมเด็จโตท่านได้สร้างหรือเปล่าหรือว่าใครสร้างแต่ เพื่อนให้มานะครับ ตรงองค์นี้ไม่รู้ประวัตินะครับแต่เพื่อนบอกว่า สมเด็จโตท่านได้สร้างแล้วก็ <coughs> ยัดใส่กุพระแก้วไว้นะครับวัดพระแก้ว นะครับ จะมีทั้งตอกแผ่นทองและไม่ตอกแผ่นทองนะครับตอกแผ่นทองผมก็มี สมเด็จเนื้อหยกนี่ก็จะมี3องค์เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลังเรียบ อันที่แล้วก็จะเป็นหลัง เจดีย์นะครับ ครับเป็นเจดีย์ของพระธาตุพนมนะครับ เพราะว่าที่กุวังหน้าเนี่ยเขาจะสร้างพระธาตุพนมจำลองเอาไว้นะครับ ครับแต่องค์นี้หลังเรียบ นะครับมาดูองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็หลังพระธาตุพนมเหมือนกันนะครับแต่คนละสีคนละสีสันนะครับ ครับ ก็วันนี้ถ้า ไลฟ์ให้เพื่อนดูทั้งหมดนะครับมันก็คงจะ นานไปนะครับพอดีว่าพรุ่งนี้ มีงานนะครับมีงานขนเหล็กขนอะไรต่อนะครับผม เป็นพ่อค้าซื้อเหล็กซื้ออลูมิเนียมนะครับซื้อทองแดง ซื้องานรีไซเคิล แต่ผมเน้นว่า ซื้อขายกันตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีบิดไม่มีโกงไม่มีเลี้ยวไม่เอาเปรียบกันนะครับ ผมนับถือพระนับถือศาสนานะครับ เน้นมากเลยนะครับ ไม่คดไม่โกงนะครับ ขยันนะครับซื่อสัตย์ประหยัดพัฒนาฝีมือของเราให้ดีนะครับไม่คดไม่โกงไม่ใครเขานะครับมีน้อยดีกว่ามีมากแล้วมานั่งคิดว่าเราไปโกงเขามานะครับ ก็เดี๋ยว ในถาดนี้ นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะไล่ดูนะครับ ก็ในถาดนี้ถ้าไลฟ์วันนี้ก็คงไม่ทันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับผมจะมีพระมาให้ดูเยอะพระผมเป็นพระเก็บเก่านะครับเก็บเก่าไว้ที่บ้านนะครับ ผมนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันนะครับก็ มีพระ ติด วัตถุมงคลดีกว่าติดวัตถุอัปมงคลนะครับ ครับก็วัดเกตก็ยังมีหลายองค์นะครับที่ไม่ให้เพื่อนยังไม่ได้ให้เพื่อนดู วันนี้มันก็ เนิ่นนานครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆ กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ